สวัสดีครับผมนายธาริต สีหามาตร นักศึกษา 67200123 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในส่วนของ 3D นะครับ Feature นะครับ EP ที่ 9 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลย
ผมป่วยอยู่เนี่ย พวกจนจะหมดทน จะเดินต่ออีกก็แบบ วิกเตอร์อย่ามาสับคอยไปหน่อยเลย ที่นี่มีร้านไอติมเดี๋ยวเลี้ยง มากันสี่คน รายได้ไม่ตรงนะครับผม
อันดับแรกนะครับ สร้าง
จะขึ้นเขา ก็เป็นงานที่ค่อนข้างน่าสนใจนะหนึ่งคนแบบเราเนี่ยเราเป็น โจรแบบว่าหัวโจกเลยนะฮะ
front plane ครับ
วางระเบิดใช้ทุก อะไรวะเนี่ย
จากนั้นนะครับ ใช้ลายนะครับ
แทบไม่ไหวแล้วเนี่ย มาเหยียบผม
ใช้ลายกำหนดระยะครับ
ใจฉันหัวนายได้ไงฮะไปต่อ เดินช้าๆผมปวดง่วง มีสั่งไหมครับมีสั่ง ไปต้องเดินปีเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ละ
จากนั้นนะครับก็
เดี๋ยวผู้หญิง วิ่งก็ได้ กระสุน90นัด ไม่มีมีดแล้วมีแต่ระเบิดอยากใช้มีด ยังมีระเบิดอยู่ไหม มี อัปเกรดขึ้นมาไหม เยี่ยม
บอกระยะนะครับ
ไอ้สองคนรู้ทำไม ระวังตัวเองนะสอง
10 นะครับ
ไปบ้างเสียง
โอเคครับ
เรียกว่า
เส้นนี้50
รถไฟครับไม่ใช่เรียกว่าเครื่องบิน แล้ว สตูก้า ไม่ทอด เป็นเครื่องบินที่เราต้องพังใช่ไหม
เส้นนี้ 50ครับ
ใช่เลยเอามันขับไปแล้วดิ หรือมีอีก เขาขับไปไหนอันนี้ไม่รู้ว่าอ้างอิงโปรแกรมไหนนะ แต่ว่าเรากำลังจะเปิด เครื่องบินครับผมผู้ชมนะ ส่งมาสี่คน
โอเคครับต่อไปนะครับเข้า
มาระเบิดเครื่องบิน
Extrude นะครับ
แค่นี้ระวังตัวด้วย อยากให้นายเลือกสาร ภารกิจต้องสำเร็จ
Extrude ไปอีกฝั่งนะครับ
เพราะว่า แคมเปญที่แล้วหนึ่งยัง 100 ได้เลย
ความยาว 30 นะครับ
400 400โอเค
โอเคกดติ๊กไป
ถือว่าเท่ากัน
ต่อไปนะครับ Extrude
เคยมาที่มาก่อนไหม ไม่ไปไหน มาบ่อยอันนี้ก็นี่ไปด้วย แต่ก็ไม่เคยมา ฟังนะ งานนี้มันต้องมีการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า
ความยาว 10ครับ
ใช่ครับ เลยจะบอกว่าถึงแม้ไม่เคยมา
โอเคครับจากนั้นใช้ของวิสานนะครับ
แต่เราก็ต้อง adapt ตามสถานการณ์
ใช้ในส่วนของ
เอาช่างกว้างใหญ่
countersink นะครับ
เซอร์เวย์พื้นที่
M6 นะครับ
โอเค Enemy ลูกเจอรี่ครับ ลูกเจอรี่
โอเคจากนั้นครับเลือก position นะครับตรงนี้
มีถังระเบิดด้วย ใช่เข้าไปใกล้มัน
โอเคครับจากนั้นครับใช้ Smart Dimension นะครับ
ดูมันจะมี ขยะ เยอะนะ ยาเตือนภัย
10นะครับจุดนี้
ไม่ดี เนี่ย บินหรือเปล่า เก็บเครื่องบินกันแน่
จุดนี้10นะครับ
พอไปถึงนั่นแล้วไปนะ ก็คงต้องผ่านที่ไปก่อน
โอเค
แล้วก็พุ่งไปนี้เลย
จุดนี้10นะครับ
ลุก มั่นใจไม่ระเบิดไหม ทำมาดีแล้ว จะระเบิดที่นี่เป็นจุดแน่
จุดนี้ 10นะครับ
ถ้าผมโดนจับเป็นตัวหน้าที่ของที่นี่แล้วชื่อเสียงของตัวเอง ไม่มีชื่อเสียงอะไรทั้งนั้น
10
ฟังใจได้ดี
ไม่ใช่ร้อย โอเคจากนั้นกด
ฉันจะเอาระเบิดฉันไปวางที่เครื่องบิน ส่วนนายเอาระเบิดตัวเองไปวางไว้ตรง
โอเคครับก็ได้ชิ้นงานออกมาประมาณนี้นะครับ
อย่าโดนจับได้แล้วไปเจอกัน
ต่อไปนะครับ
ไม่มีเวลาพี่แล้ว
ใช้เพลนนะครับ
ไปได้ มีพยักหน้าด้วย
โอเคเราจะเลือกมุมนี้นะครับแล้วก็ทำมุมกับมุมนี้นะครับ
เฮ้ย เย็นไหม
โอเค
มาถึงก็ powerpoint เลย
ทำมุม 135 องศาครับ
ไม่ ไอ้บ้าเมสัน
โอเค
โอเคโอเคต้องไปที่โรงเก็บ เครื่องบิน
เราต้อง
ใจเย็นๆจากตรงนี้มีคนหนึ่งแต่ไม่เป็นไรแล้วนะ
กลับทางนะครับ
แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าอย่างที่บอก คอมมานโดคาร์บาย ตัวนี้ เอามาแทนสามารถปืนบอมได้หรือไม่ เยี่ยม ดี
15นะครับ
คือปืนอะไรนะคือปืนประเภทไหนเนี่ยหน้าตาเหมือน shotgun แต่มันจะเป็นไรเฟิล
โอเคครับ จากนั้นติ๊กถูกนะครับ โอเคเราจะปิดเพลง
ก้าวต่อไปนะครับบอกแบบนี้
ปิดนะครับโอเค
อีกโดนนะ นี่ก่อนนะการเติม เป็นที่แล้วนะครับ สุดจับอีกไอ้บ้า กัน หรือเปล่า คือ King of Stealth กับ ไอ้ที่ เราจะการพิเศษ ทำไมอาลามได้ อยากมาที่มากเลยว่ะแต่ปาเอาไปเป็นระเบิดแน่นอน
โอเคครับต่อไปนะครับ
จริง นะไม่ได้ล้อเล่น เพราะเราเป็น เซียนระเบิดเดินมาตกตั้ง
ใช้ลายนะครับ
เรียบร้อยไม่มีใครมาเสริมแน่นอน สำหรับเองโดยเฉพาะ มันระเบิดเสีย ไม่ระเบิด เฮ้ย กูว่าที่มันปิวแล้วก็บอกด้านหลังแบบนี้ไม่ต้องพี่เอามันง่ายกว่าเยอะเลยอ่ะ นะ แต่ผมคาบายไหนวะ
โอเคครับ เวลานะครับ 20 นะครับ
แต่ว่า
เส้นนี้ครับ 47 นะครับ โอเคครับ แล้วก็ กดจุดนี้ครับ กดจุดนี้ให้เป็น vertical นะครับ ต่อไปนะครับ ใช้ stain นะครับ โอเคครับ
มันเห็นเราได้เหรอ เขามาจากไหนมาเนี่ย ยิงมันก็มองนะ
ระยะนะครับ 15 20 นะครับ
ไม่ว่าดีนะ ติดกล้อง
จุดนี้ 15 นะครับ
ติดกล้อง ครับภาพที่ดี ลง ลงอีกแล้ว ต้องมี อะไรนะ
โอเคครับ จุดนี้ 20 นะครับ
จากหนึ่งนัดหนึ่งศพเลย จะมีรถจุกครับ
โอเคครับ จากนั้นครับไปที่ extrude นะครับ
จับได้ไหมฮะ จับได้จะแจกไปเลยนะแต่ GG น่าสนใจเหมือนกันนะ
extrude นะครับ ในส่วนของ
ด้วยโอ้โหมาพร้อมเต็ง
up to surface
เลยดูดีชอบไปยิงเดียวตาย
ก็
แจกนะทำได้ไหมครับเนี้ย ไม่เหมือนจะได้นะเนี่ย มีปืนอีกแล้วมีผมซ้ำ เฮ้ยมีรถก็เสร็จแล้วนี่ครับแบบเนี้ย
เอ้า
แล้วมันเป็นไฟ นะ
จุดนี้เราต้องลบแบบ
มันปรับดีเอาเรื่องปรับได้ นี่ เริ่มรอบที่แล้วเลย
เป็นไร
เชอรี่เฮ้ย อย่ายิงผมอย่ายิงผมชนที ชนบีบแต่ไม่เป็นไรเราสามารถไปได้ทุกที่ทางเราเทสโค้งกันมาแรงของพื้นภาคสนามของมาอย่างดีแล้วก็ เราจะเป็นเซียนขับรถก็อย่าดีมาเพื่อน เลย โฉมมา มันโฉมกับเพื่อนทำไงอ่ะ โอ้โห ไม่ได้ไม่เก็บกระได นะครับ เก็บเพื่อนใจเย็นไปครับโอ้โห ไม่ไปไม่ไปนะเซอร์ไพรส์ เนี่ยมาครับนะมาครับปัญหาเนี่ยกลับไป อย่าเลยมา ที่มันใจกู สายแล้ว ตามเก็บ ตามเก็บปืน อะไร โอ้ยตอนนี้มันมากเลยครับ โอ้ แม่ผม โอ้โหนั่นตาย ของดีเลยต้องแจม ไปไป นาทีนี้นะไหนที่น่าใส่เรามันมีปืนเราเก็บแน่นอนครับ นี้ เรายิงมันตายตรงนี้เลยสิแถวนี้ใช่เหรอ จะเป็นเต้นสบายเกินไม่เจอป่ะตรงครับ ใส่วะ ใส่เขาวะ คนนี้หรอคนนี้ไม่ใช่คนนี้มันไม่ใช่ปืน เป็นน้ำดีอะไรของเขาวะ ที่มีคน
X2
พูดไล่ตามหลัง ไม่เห็น
Up to surface
ครับเก็บตรงนี้ก่อนนะ หาทางเข้าโรงเก็บขึ้นเรามาถึงก็โอ้เป็นไปได้ไงวะ เป็นไปไม่ได้ นะนี่ไงโรงเก็บอย่างใหญ่เลย มีคนเข้าอย่างเยอะ เราต้องสองวิธีเราต้องไปแบ่งเป็นสามแผนครับ
ก็เป็นเสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำ ต่อไปนะครับ จะเป็นการ motion นะ หนึ่ง
นี่ไงทาง
กด play
การแผนเราไม่อย่างชาญฉลาดนะฮะเราไม่ต้องแบบว่าเข้าไปแล้วพุ่งทีเดียว
โอเคครับก็ ต่อไปนะครับ จะเป็นการลงกระดาษนะครับ
เป็นอะไรอ่ะ
เราต้องเซฟก่อนนะครับ
ผม เอา ไปต่อ กระจับ เก็บสองคนเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราเข้าไปอย่าง เงียบๆนะครับ เพราะว่ายิ่งเข้าไปแบบว่า
โอเคครับ พอเราเซฟนะครับเราต้องเปิดกระดาษนะครับ
ว่า นะจะยิ่งอะไรครับ
เปิดกระดาษที่เราสร้างไว้นะครับ
มันจะยิ่งสนุกนะนี่
โอเค
เรามีรถ แต่ไหนก็ชัดกว่าแต่
โอเคครับ ตรงนี้เรากดออกครับ กดในส่วนของจุดนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณ ไปทางฝั่งซ้ายฝั่งแทน นี้กลับไปแล้วครับจุด เกมคิดว่า frame rate ตัวนี้เท่าไหร่ มีมั่ววะครับ ยังยืนจะเรื่องเดิมนะ เอา resolution อยู่ไหน
โอเคครับจากนั้นเราปรับ
720 1080 เกม ซึ่งผมเองเนี่ยสอบกับเกมหลายเกมไปเยอะแล้วเกมผมทดสอบ
ปรับสเกลเป็น1:1นะครับ
บ้าง80
โอเคครับ
ดังนั้นเนี่ย ยังไงยังไงเรื่อง แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ เล่นของเราจะ
ต่อไปนะครับกดจุดนี้นะครับแล้วก็กดโชว์โครงสร้างนะครับโอเค จากนั้นนะครับไปที่ Center Mark ครับ โอเค
กลับมาแล้ว
มาจุดนี้ครับจุดนี้ครับ
เกมที่ทดสอบเหมือนเดิมนะครับ
โอเค โอเคครับแล้วก็
อันดับแรก เริ่มปรับเรท
จุดนี้ครับโอเค
จนมองเลย มองแล้ววิเคราะห์เลย
ทิ้งโถน้ำต่อไป เราต้องใช้นี่ครับสั่งของ
มองแล้วเป็นไง ไม่ชัดภาพมันเบลอจะไม่ชัดเจนภาพออกมา เป็นไงบ้าง ภาพ กว่า กว่านะ
โอเคครับจากนั้นนะครับไปที่ annotation นะครับแล้วเข้าไปที่ center mark ครับ
เดินมา เป็นไง ไม่ต่าง ที่ไม่ต่างเนี่ยเพราะเมื่อกี้เนี่ยมันเป็น900ตอนนี้เราเป็น7 8ต่าง900 เดิมมาครับดู นี่เป็นไง ชัดขึ้นกว่าเดิมไหม ชัดขึ้นเห็นได้ชัดเลยไหม ใช่เหรอ นี่คือความละเอียดที่ 1920 80 5 7 7 7 8
ภาพเป็นไง สวยก็เดิมนะ ใช่เหรอจูนอันนี้คือจอ27นิ้วนะทุกคนผมบอกไปจอ27นิ้วครับสวยก็เดิม สวยก็เดิมนะ คือยังไงคมกว่าเดิม หลับตาหลับตา เป็นไง
อ๋อ
ชัด กับ มองไม่ออก
เราต้อง ใช้ฝั่งนี้นะครับ
มองใหม่
โอเค
เป็นไง ใช้ก่อนตะกี้นี่ใช่ไหม ยืนยันแล้วครับโอเค27นิ้วนะเนี่ยโอเค
เฮ้ยเรื่องดิ ได้
โอเคครับต่อไปนะครับเราจะ สร้างเส้นขึ้นมาสี่เส้นครับ
มองไป
ไปเดี๋ยว ไปที่ annotation ก่อนนะครับ
เป็นไง
ที่ center มา ลากจุดนี้ก่อน
พอกันเหรอ เอาดีพอกันเหรอ สวยกว่า ตะกี้เหรอ แน่ใจนะ เป็นไง
โอเคครับ
เหมือนเดิมใช่ไหม หลับตา เป็นไง รอดูจากไหนอ่ะดูจากไหนที่ว่าชัดกว่าดูจากไหน
แต่ ชัด คือทั้งเนี้ยหรอ
เฮ้ยน่าสนใจครับแค่120 1080โอเคโอเคผมลองกลับไปกลับมาบางครั้งก็กลับเดิมตอนนี้ 4K บางครั้งก็กลับมา 2K น้องไม่ได้ว่าผมปรับอะไรมากแต่การพูด ทดสอบสองครั้งเลยนะเมื่อกี้สังเกต ทดสอบสองครั้งเลยนะกลับไปกลับแต่ว่าน้องแค่ออก
โอเคครับจากนั้นนะครับสร้างเส้น
กับ 4K กูแบ่งออกได้เลยว่าภาพเป็นตัวการ อุ้ย ความละเอียดอันนี้ อันนั้นเฟรมเนี่ย อุ้ยแบบนี้นี่ผม test กับจอ27นิ้วนะไม่ได้ test กับจอแบบใหญ่ๆเลย test กับจอแบบ27นิ้วที่เป็นไปได้ทั้งจอ HD 2K แล้วก็ 4K ครับไอ้ 720p ไม่ต้องสนที่จะอย่างดูออกง่ายมากจากตรงๆนะจาก 720p เนี่ยมา Full HD เนี่ยช่วงแรกๆของเกมแยก ง่ายแล้ว Full HD อ่ะเริ่มยาก แล้ว 2K กับ 4K
โอเคต่อไปนะครับ ไปที่ crop
ไหนยังแยกได้ คือพูดง่ายคืออารมณ์เดียวกับ frame rate ยิ่งสูง ไม่ใช่ยิ่งสูงยิ่งแยกยากถูกไหมยิ่งสูงยิ่งแยกยากแต่ก็ยังพอมอง 2K ไป 4K เนี่ยที่จริงแล้วตามทฤษฎีต่างๆเยอะนะแต่พอ test จริงๆแล้ว ต่างนะฮะ ผมกัน แต่พอผมประกอบไปผมเลยเอามาให้ผมได้ดูกันว่าคุณสามารถแยกออกในการที่จะใช้งานจริงๆจุดแยกออก HD 2K 4K 720p มาแยกให้ได้ resolution ก็จุดมองว่าไอ้ถ้าเราจะเสพภาพที่ตรงจริงๆเนี่ยในการเล่นเกมในเอา 2K กับ 4K ก็ได้ที่เล่นเมื่อกี้เนี่ยเล่นไปนานๆเราจะมีเวลามามองทิศทางคือการเล่นเกมเนี่ยผสมคืออะไรไม่ได้สนุกใช่ไม่ได้มองจากเห็นแต่ไม่ได้จุดมองแบบจับต้อง ให้เราไม่รู้ว่าเฮ้ยเรากำลังที่เขาอะไร คือการเล่นเกมของเกมประสบการณ์เล่นเกมคือเล่นเกมให้ สนุกให้โฟกัสที่เกม แต่ถ้าใครจะโฟกัสที่ render resolution หรือว่าโฟกัสที่อะไรบนหน้าจอนี่ก็สุดแล้วแต่นะครับเราไม่ว่ากันแต่ว่าในจุดประสงค์เนี่ยคือให้ดูแตกต่างว่าคนทั่วไปเนี่ยแยกหรือว่าแยกจริงแล้ววันนี้มีคำตอบทุกคนแล้วนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับแล้วครั้งหน้าเจอกันใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ชอบคลิปนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายกล้องทุกคน
ครับ บอกขนาดนะครับ ใช้ Smart Dimension นะครับ ครับโอเค ตัวนี้ 25ครับ โอเค ตัวนี้20ครับ โอเค เส้นนี้25นะครับ เส้นนี้10นะครับ
หักหลังใครอีกฮุนเซนอาจารย์เวียดนามหักหลังเวียดนาม
จริงๆคนใกล้ตัวเขาเนี่ยเขาหักหลัง
อืม
นะครับก็คือว่าถ้าเป็นศัตรูก็คือกำจัด
ครับ
แต่ถ้ายอมก็เป็นรองฉัน ซึ่งคนที่เป็นสัญลักษณ์อันนี้ได้ชัดเจนก็คือเตียบัน
เตียบันอาจารย์
เตียบันยอมเพราะว่าจริงๆเตียบันอายุมากกว่าฮุนเซน
ครับ
นะฮะเตียบันปีนี้ก็จะ80แล้ว ก็คือเดินตั้งแต่ละเพียงแต่ว่า ก็คือก็รักษาตระกูลไว้ดีกว่าอย่าไปขัดเลยอะไรแบบนี้นะ
ถ้าขัดจะเป็นยังไงอาจารย์
ก็ถูกกำจัด เพราะว่ากองทัพทุกวันนี้คนของฮุนเซนทั้งนั้น
ครับ
นะครับไม่ว่ากองทัพไหนตำรวจก็คนของฮุนเซน นะครับแล้วก็แม้กระทั่งคือทุกวันนี้ฮุนเซนมีสามตำแหน่งนะ
ครับ
ตำแหน่งหนึ่งก็คือประธานวุฒิสภา
ครับ
ตำแหน่งที่สองก็คือ เขาเรียกว่า ประธานองคมนตรี ตำแหน่งที่สามก็คือประธานสภาที่ปรึกษาสูงสุดราชบัลลังก์
ครับ
ก็เนี่ยในตำแหน่งที่สามเนี่ยก็หมายความว่าฮุนเซนมีสิทธิ์เลือกคนมาเป็นกษัตริย์ได้
จุดนี้
ใหญ่ขนาด
อาจารย์ มีสิทธิ์เลือก
ก็เขาเป็นประธาน
กษัตริย์ได้
จริงๆคนที่อยากเป็นกษัตริย์ต่อจากเจ้าศรีหนุ
ครับ
คือเจ้ารณฤทธิ์ แต่เป็นคู่แข่งของฮุนเซน
ครับ
ฮุนเซนก็บอกว่าไม่ได้ เพราะถ้ามาเป็นกษัตริย์เนี่ยก็จะแข่งกันอีก นั่นแหละก็เลยหยิบองค์ปัจจุบันนี้มาแทน
ครับถ้าเราได้ขึ้นภาพองค์ปัจจุบันเราก็จะเห็นว่า ระหว่างกษัตริย์
โอเคครับ เราต้องใช้เติมมาครับ
กับสมเด็จฮุนเซน ก็ยังเขายังมีกิจกรรมร่วมกันนะอาจารย์
คือพระองค์ไม่มีทางเลือกนะก็คือตอนนี้ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าสถาบันกษัตริย์ของกัมพูชาเนี่ยไม่มีอำนาจอันใด
ครับ
นะครับไม่มีอำนาจอันใด
อ๋อ
แล้วก็พอไม่มีอำนาจอันใดแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า ปีนี้พระองค์ก็80แล้วนะ
ครับนี่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
อ๋อเลือกมา
เขาหยิบมา
โอ้ อาจารย์ใช้คำนี้นะ
หยิบมา
เลือกกษัตริย์ได้
เพราะจริงๆก็คือเจ้ารณฤทธิ์เนี่ยคือพระเชษฐา
ครับ
ซึ่งเคยเป็นนายกคู่กับฮุนเซน แล้วก็ขัดแย้งกันมาโดยตลอด
ครับ
นะครับก็นั่นแหละจริงๆก็คือว่าพอเจ้าศรีหนุสละราชบัลลังก์นะครับปี2004เจ้ารณฤทธิ์ก็บอกว่าฉันอยากจะเป็น
ครับ
ฮุนเซนบอกว่าถ้ามาเป็นเนี่ยก็ต้องแข่งกันอีก
ครับ
ก็เลยเอาองค์ที่ มีพิษมีภัยน้อยที่สุด
คนนี้อาจารย์
นี่นะครับ
ครับ ชื่ออะไรนะครับอาจารย์
สมเด็จนโรดมศรีห
โอ้ ครับครับครับ เลือกกษัตริย์ได้นี่คือความยิ่งใหญ่ของฮุนเซน
ก็ต่อจากองค์นี้เขาก็เรียกได้
อ๋ออาจารย์
ใช่ก็เขาเป็นประธาน สภาที่ปรึกษาสูงสุดราชบัลลังก์
ครับ
นั่นแหละคือสิทธิ์ของเขา
แต่ว่าในความเคลื่อนไหวอะไรก็ยังใช้ลูกเจ้าในการเคลื่อนไหวนะอาจารย์
ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญชัดเจน เหมือนไทยนะฮะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับแต่ว่าในสถานะความเป็นจริง
แต่เขาเชิดแต่เขาเชิด
เชิดอยู่ข้างหลัง โอ้โห
มันเคยมีคลิปนะกษัตริย์คุยกับมันเสร็จต้องยกมือไหว้มันเสร็จ ขนาดนั้น
ก็เลยเป็น ที่มาที่ไปที่ผมประเด็นคำถามไว้ตอนต้นครับคุณผู้ชมว่าหักชินวัตรได้ยังไงคือถ้าฟังอาจารย์เนี่ยก็จะรู้เลยว่า เป็นเรื่องเล็กเลยนะอาจารย์
ก็ชอบ เขารู้ว่า คุณมาดีลกับฉันเนี่ยคุณก็ดีลเพื่อผลประโยชน์ไง แต่ถ้าผลประโยชน์ไม่ลงฉันก็หัก แต่ฉันยังครองประเทศนี้ เมื่อฉันครองประเทศนี้คุณจะได้ครองประเทศไทยไหม ไม่เล่นกันอยู่
โอ้โห ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากคือหักเวียดนามนะอาจารย์ เคยมีเขาเรียกว่าอาจจะใช้ว่าเคยมีบุญคุณให้บุญคุณอาจารย์
ถ้าไม่มีเวียดนามก็ไม่มีฮุนเซน
เขาก็ยังหักได้ มาถึงเจ้าก็ยังเชิดอยู่ข้างหลังได้ดังนับภาษาอะไรกับคนที่เขาไม่ได้นับเป็นเชื้อชาติสัญชาติเดียวกัน
คนไร้แผ่นดิน
ทำไม ก็เลยทำไมจะหักไม่ได้
แล้วก็ไปโฆษณานะเวลาสมัยที่เรามีเสื้อสีกันนะ เสื้อสีไหนล่ะไปพึ่งบารมีเขา ถูกไหมเขาก็โฆษณานะว่าเห็นไหม
ครับ
ฉันใหญ่ขนาดไหน ฉันทำให้ประเทศไทยเนี่ยขัดแย้งกันแตกกันเนี่ยแล้วมาพึ่งฉันไงอะไร ก็คุยตลอดเวลานะเพียงแต่ว่าเราฟังภาษาเขาไม่ออก
ครับ
นี่คือสิ่งที่คนไทยเสีย
ครับถ้าผมฟังประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องราวของฮุนเซน กับอาจารย์เนี่ยคือหนึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยที่หักชินวัตรแล้วก็ไม่ใช่การแสดงละครอะไรที่คือหักจริงๆเพื่อรักษาอำนาจไว้
สมัยเขมรแดงตายกี่คน2 ล้านกว่า คนชาติพันธุ์เดียวกันเชื้อชาติเดียวกัน ทำไมเขาทำได้ ฮุนเซนก็เห็น ฮุนเซนเติบโตมาจากกองศพ ไม่ใช่กองเงินกองทอง เพราะฉะนั้นหน้าภาษาอะไรคนที่โลภมากลาภอยากได้ลาภเยอะๆก็ต้องแลก ผมเชื่อว่าก่อนที่จะมีคลิปเสียงนั้นออกมา
ครับ
น่าจะเกี่ยวกับแผนที่ เพราะมันเป็นช่วงก่อนหน้าที่จะมีประชุม JBC
ครับ
ฮุนเซนก็บอกว่า เอานะ ยอมรับ แผนที่1:200,000ให้หน่อย ทางนี้ก็อาจจะมาคุยกับกองทัพแล้ว
ครับ
กองทัพบอกว่าไม่ได้ ทางนี้ก็ฝืนไม่ได้ไง ก็เลยบอกว่าก็ไม่ได้เหมือนกัน นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของการอัดคลิปเสียงออกมาเล่นงาน อันนี้ผม
วิเคราะห์นะอาจารย์
วิเคราะห์
จะหักกันจากจุดนี้นะ
ก็ เขาเรียกแม่ทัพภาคสองยังไงล่ะมีคลิปนั้น
หมายถึงคุณแพทองธารเรียก
ก็ไม่รู้นะ
เรียกว่าคนละพวกคนละฝั่ง
ก็ คนไทยก็ฟังกันแล้ว
ครับครับ
นะครับ
เรื่องราวมันก็มาสู่จุดนี้นะครับอาจารย์ให้อาจารย์พูดต่อไปข้างหน้าหน่อยว่า เขาจะเล่นใหญ่ถึงขนาดไหน
ก็จนกว่าเขาจะ นอนใจว่าคนกัมพูชาในรุ่น ที่เขาใส่ข้อมูลเข้าไปตอนนี้
ต่อไปเป็นการ
เชื่อฟังตระกูลเขาอีก
แก้ไข sheet format นะครับ
แล้วเขาก็ใส่ทุกอย่างก็คือว่าในวงตระกูลเนี่ยต้องเป็นไทย เป็นวีรบุรุษ
ครับ
มันมีคำหนึ่งนะก็คือมันจะมีภาพลูกชาย ของคุณเซน
ครับ
สามคน นะก็คือคุณมาแน่นนะคุณมานิด แล้วก็คุณมานี
ครับ
สามคนเรียงกัน สามพี่น้องที่เป็นผู้ชายแล้วก็มีลูกสาวอีกสองคนนะคุณมานาแล้วก็คุณมาลี
ปรับกระดาษนะครับเปลี่ยนเป็น 3D
แต่ผู้หญิงสองคนเนี้ยเขาจะไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองโดยตรงแต่ก็งานสังคมสงเคราะห์งานอะไรกันต่างๆสารพัด
หลังจากนั้นนะครับก็
ลูกชายสามคนเนี้ย เขาเขียนไว้แล้ว
เป็นอันเสร็จแล้วครับสำหรับการนำเสนอใน
วีรบุรุษแห่งชาติ นั่นแหละ
การใช้
ไปค้นดูในเฟซบุ๊กผมก็ได้
CAD 3D นะครับฟีเจอร์ EP ที่ 9 นะครับ
คือเขาจะทำจนกว่าเขาแน่นอนใจเลยว่า
ถ้า พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ
การส่งผ่านอำนาจ ระหว่างฮุนเซนจนถึงฮุนมาเน็ต